เอาเป็นว่ามาอัปเดตข้อมูลข่าวสารสั้นๆให้ฟังแล้วกันนะครับในทำเลชลบุรีนะครับในทำเลชลบุรีนะครับ นะใครที่ คิดจะลงทุนอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะสร้างบ้านขาย แถวชลบุรีระยองอะไรพวกนี้ นะครับหรือใครที่จะลงทุนซื้อคอนโดซื้อบ้านเก็บไว้แถวชลบุรีนะมาฟังตรงนี้ นะ ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับ <coughs> ภาพรวมนะครับของจังหวัดชลบุรีเนี่ย โดยเฉพาะนะครับทำเลจอมเทียนเนี่ยนะครับตอนนี้ทำเลจอมเทียนนะ <coughs> มีคอนโดเหลือขายมากที่สุดนะ นะครับทำเลจอมเทียนมีคอนโดเหลือขายมากที่สุด ส่วนนิคมอมตะเนี่ย เป็นทำเลที่มีบ้านเหลือขายสูงสุด วันนั้นสรุป2ทำเลนี้2ทำเลอันตราย ใครมีคอนโดทำเลจอมเทียนแปลว่าคุณเนี่ย แย่แล้วนะ มันมีของเหลือขายเยอะ นะครับส่วนใครมีบ้านอยู่ที่นิคมอมตะเนี่ยก็บอกว่าคุณแย่ละเพราะว่ามันมีของเหลือขายเยอะเหลือเกิน นะครับ เขาบอกว่าทำเลจอมเทียนเนี่ยนะครับคอนโดทำเลจอมเทียนเฉพาะจอมเทียนที่เป็นคอนโดนะ คุณรู้ไหมตอนนี้มีหน่วยเหลือขายอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่ 5,239 หน่วย นะครับ เข้าใจว่าไหมเข้าใจว่าไหมว่าไม่ใช่เข้าใจรู้ไหมผมเบลอแล้วเนี่ยรู้หรือเปล่าครับว่า จะต้องใช้เวลาทั้งหมดกว่าจะขายหมดโดยที่ไม่มีของใหม่เข้ามาเติมนะ ใช้เวลาประมาณ31เดือน เกือบ3ปี นะ ของใหม่ที่มันค้างอยู่มันถึงจะขายหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีคอนโดอยู่แล้วเป็นคอนโดมือสองโอ้โหคุณรอไปเถอะ <laughs> นะ ทำเลคอนโดจอมเทียนเนี่ยเป็นทำเลที่คุณต้องระวัง ระวังมากๆเลย นะครับ ส่วนทำเลนิคมอมตะที่เป็นบ้านเดียวเนี่ย นะครับตอนนี้มีหน่วยเหลือขายประมาณ 2,051 หน่วย นะครับ ทำเลนิคมอมตะที่เป็นบ้านเดี่ยวก็ต้องใช้เวลาประมาณ2ปี24เดือนนะครับถึงจะขายหมด นะครับถึงจะขายหมดใครมีบ้านอยู่นิคมอมตะก็รอคิวไป นะนี่คือคร่าวๆนะครับคร่าวๆแบบนี้เดี๋ยวดูตัวเลขแบบลึกๆกัน นะครับ เดี๋ยวผมจะหาข้อมูลให้เอาที่มันเป็นประโยชน์จริง ในเฉพาะทำเลชลบุรีนะฮะ อ่ะนะครับ เขาบอกว่า ทำเล นะสถานการณ์อสังหาเนี่ย ตอนนี้นะครับ ของชลบุรีเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอาคารชุดเนี่ย โดยเฉลี่ยเนี่ย มีอัตราการดูดซับ นะอัตราการดูดซับคืออัตราการขายเนี่ยอยู่ที่ 3.9% ต่อเดือน แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเกิดมีคอนโดเหลือขาย100ห้อง จะขายได้เดือนละ 3.9 ห้องอาทิตย์ว่าขายได้เดือนละ4ห้อง แปลว่าอะไรครับแปลว่า100ห้องเนี่ย เดือนละ4ห้องปีหนึ่งก็48ห้อง2ปีก็เท่าไหร่96ห้อง สรุปก็คือคอนโดเนี่ยนะโดยเฉลี่ยทั่วไปนะ ในทำเลชลบุรีเนี่ยใช้เวลาประมาณ2ปีถึงจะขายหมด นะครับส่วนบ้านจัดสรรเนี่ยนะครับอัตราการดูดซับอยู่ที่ 4.2% นะอันนี้จะเร็วกว่ากันประมาณ 2-3 เดือนอันนี้อาจจะแค่ประมาณสัก 18-19 เดือนหมด นะบ้านจัดสรรเนี่ยจะหมดเร็วกว่าคอนโดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครมี คอนโดหรือบ้านจัดสรรชลบุรีนี่เหนื่อยเลยนะ จะซื้อมาเก็งกำไรขายต่อนี้ผมบอกเลยว่าเหนื่อย นะครับเหนื่อย แต่เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าทำเลจอมเทียนเป็นทำเลที่ นะครับ เหลือขายเยอะสุดแต่มันก็เป็นทำเลที่ขายได้มากที่สุดถ้าเทียบเป็นจำนวนหน่วยนะ มันขายไปแล้ว499หน่วย นะครับอัตราการดูดซับอยู่แค่ 2.9% เท่านั้นเอง อัตราการดูดซับน้อยมากนะ 2.9% นะในทำเลจอมเทียนเนี่ย 2.9% ต่อเดือนนี่แปลว่าปีหนึ่งคุณจะขายได้แค่36 ยูนิตถ้าคอนโดคุณมี100ห้องคุณต้องใช้เวลาประมาณ3ปีถึงจะหมดที่เมื่อกี้บอกประมาณ31เดือน นะ ส่วนทำเลที่ ขายดีนะครับคอนโดขายดีนะครับ อัตราการดูดซับอยู่ที่ 7.9% ต่อเดือนหรือ 8% คือพูดง่ายคอนโดที่บางแสนหนองมนบางพระเนี่ยแค่ปีเดียวขายหมดแล้ว นะแค่ปีเดียวขายหมดแล้ว นะส่วนทำเลบ้านจัดสรรเนี่ยนะครับ พานทองพนัสนิคมเนี่ยจริงๆผมไม่ค่อยชอบเลยพนัสเนี่ยผมว่ามันเป็นถนนที่มันไม่น่าอยู่ พานทองพนัสเนี่ยขายดีเหมือนกันนะ อัตราการดูดซับอยู่ที่ 4.6% นะครับ 4.6% ก็ ปีหนึ่งก็ประมาณ 50% น่ะ นะ2ปีก็หมด นะแล้วก็ทำเลบางแสนหนองมนบางพระนี่ก็ 4.7% ประมาณ 18-19 เดือนหมด นะครับ ปรากฏว่าทำเลบางแสนหนองมนบางพระนี่ดีนะไม่ว่าจะทั้งคอนโดหรือบ้าน นะครับอันนี้คือที่ชลบุรีนะครับ นะนี่ก็คือสรุปให้ฟังนะครับ <laughs> ว่าตอนนี้สถานการณ์ของชลบุรีเป็นยังไง นะครับใคร เคยถามมีคำถามว่าเฮ้ยทำไมต้องชลบุรีนะ1 EEC กำลังจะมา แล้วตอนนี้เงียบไปแล้วนะ EEC พอรัฐบาลเพื่อไทยมาก็ EEC มันเงียบๆไงไม่รู้ นะครับ2คือมันเป็นทั้งนะแหล่งท่องเที่ยวนะครับพัทยานี่มันก็น้องๆภูเก็ตแต่ว่าภูเก็ตนี่ใหญ่กว่าพัทยามากเลยนะความเป็นเมืองความเป็น โอ้ยผมไม่รู้ว่าผมว่าภูเก็ตมันเจ๋งกว่าเยอะเลยแต่ว่าพัทยาก็ลองลงมานะความเรียกว่า จังหวัดท่องเที่ยวนะแล้วก็มีอุตสาหกรรมข้างๆรายล้อมไม่ว่าจะเป็นฉะเชิงเทราหรือระยองเพราะฉะนั้นเนี่ยชลบุรีเป็นทำเลที่มันดีมากนะแต่ว่าตอนนี้ต้องบอกว่ามันเฟ้อนะครับอสังหาริมทรัพย์มันเฟ้อ